สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลซึ่งเป็นช่องนะครับแฟนบอลพันธุ์แท้ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นสื่อจาก Rosing The Kop คืนชีพเครื่องจักรฝั่งซ้ายสล็อตเผยสูตรลับปลุกโรเบอร์สันพลิกชะตาจากตัวสำรองสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง จากนักเตะที่ถูกมองว่าหมดไฟนะครับและเกือบที่จะกลายเป็นอดีตในถิ่นแอนฟิลด์สู่การระเบิดฟอร์มเก่งที่สถานไปทั้งพรีเมียร์ลีก นี่คือเรื่องราว การกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของชายที่ชื่อแอนดี้โรเบอร์สันภายใต้หัตถ์พระเจ้าของอาร์เนอ สล็อตนะครับ หลังจากทางตันสู่ทางสว่างบทเรียน ล้ำค่าบนม้านั่งสำรอง ย้อนกลับไปไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะครับชื่อของโรเบอร์สันก็เกือบที่จะถูกขีดฆ่าออกจากแผนทำทีมอยู่แล้วหลังมีข่าวลือหนาหูเรื่องการย้ายซบสเปอร์เนื่องจากไม่อาจยอมรับสภาพการเป็นเบอร์สองต่อจากมิลอนเคอร์เกต แต่ถ้าว่าค่ำคืนที่ Stadium of Light คือคำตอบนะครับโรเบอร์สันกลับมาพังงาดในเวอร์ชันที่สดและดุดันที่สุดในรอบหลายเดือน ซึ่งความลับเบื้องหลัง ของฟอร์มระดับ masterpiece นี้คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นคือการถูก drop กลยุทธ์สล็อตเมื่อการหยุดพักคือการทำลายขีดจำกัดอาร์เนสล็อตนะครับพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคือจิตวิทยาฟุตบอลตัวจริงการตัดสินใจหักดิบ drop กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ในเกมบิ๊กแมตช์กับทั้งอาร์เซนอลนิวคาสเซิลและแมนซิตี้ไม่ใช่การเขี่ยทิ้งแต่คือการซ่อมแซมนั่นเอง ปิดตำนานเครื่องจักรยุคคล็อป ตลอดหลายปีโรเบอร์สันคือฟันเฟืองที่ถูกใช้งานอย่างหนักเกินพิกัดในระบบ Gegenpressing จนสภาพร่างกายเริ่มประท้วงเขาเมื่อเข้าสู่วัย สามสิบ บวก ถอยเพื่อก้าวกระโดดสล็อตมองข่าวว่าหากดื้อรั้นใช้งานต่อไปอาชีพของโรโบจะดิ่งเหวทันที การจำกัดเกมลงเล่นคือการคืนชีวิตให้กับกล้ามเนื้อได้กลับมาทำงานเต็มสูบอีกครั้ง ทางแยกแห่งอนาคตตำนานแอนฟิลด์หรือความท้าทายใหม่ ด้วยสัญญาที่งวดเข้ามาทุกทีนะครับ ลิเวอร์พูลยื่นคำขาดพร้อมข้อเสนอใหม่แต่คำถามสำคัญไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินแต่อยู่ที่หัวใจของนักสู้ ทำไมต้องย้ายไปวิ่งจนร่างพังที่อื่นในเมื่อแอนฟิลด์มีที่ว่างให้เขาเป็นยอดนักเตะระดับท็อปได้อีก สี่ถึงห้า ปี หากโรเบอร์สันยอมรับบทบาทเบอร์สองคุณภาพเขาก็จะกลายเป็นไพ่ตายที่อันตรายที่สุดของสล็อตแต่ถ้าเขาเลือกเดินออกจากแอนฟิลด์เพียงเพราะต้องการลงเล่นทุกสัปดาห์ เขาอาจกำลังเดินเข้าหาจุดจบของอาชีพเร็วกว่าที่ควร การถอยหลังหนึ่งก้าวครั้งนี้ จะเป็นการถอยเพื่ออำลาหรือถอยเพื่ออมตะแฟนบอลหงแดงต้องจับตานะฮะโอ้โห อ่าก็ต้องบอกว่า ถ้าอยากจะต่อนะครับก็แขวนสตั๊ดกับลิเวอร์พูลเลยนะครับส่วนตัวแอดมินแล้วนะครับก็อยากให้ทำเหมือนเจมส์มิลเนอร์นะ ในช่วงที่ สัญญาก็จะหมดแล้วก็ต่อกันปีต่อปีประมาณนี้และเจมส์มิลเนอร์เนี่ยเขาก็ยอมรับได้นะครับในการตกเป็นตัวสำรองแล้วก็บทบาทเขานั่นก็คือพี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวนะครับล็อบโบ้เนี่ยประสบการณ์เขาเยอะนะครับแล้วก็ เขานั้นนะครับ มีอิทธิพลในห้องแต่งตัวก็คือการให้กำลังใจการสอนรุ่นน้องนะครับตรงนี้มันมีประโยชน์อย่างมากๆนะครับภายในทีมฉะนั้นตรงนี้ร็อบโบ้นะครับอาจจะ มีโอกาสต่อสัญญานะครับถ้ายอมรับในจุดนี้ได้ก็คือการตกเป็นเบอร์สองนะครับใช้โมเดลของเจมส์มิลเนอร์นะครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าหากต่อกันอีกสองปีอ่า ต่อไป ถ้าจบสองปีเจมส์อ่าขอไป ล็อบโบ้นะก็สามสิบห้าก็ยัง ได้ไปค้าแข่งกับทีมอื่นได้อย่าง อ่าไม่มีปัญหานะครับสามสิบห้าก็ยังพอจะ เล่นได้อยู่เหมือนเจมส์มิลเนอร์นะครับใช้อ่า กลยุทธ์เดียวกันได้นะครับก็นี่คือทางออกที่ดีที่สุดนะครับต่อสัญญาอีกสองปีนะครับอ่าอันนี้คือความคิดเห็นของแอดมินนะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากแอนฟิลด์วัตนะครับข่าวนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะ อ่ะไปฟังกันเลย สัญญาณแตกหักหรือไม่อาร์เนอร์สล็อตจอโลกเคอร์ติสโจนพ้นแผนระยะยาวเมื่อสายเลือดสเกลเซอร์อาจไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จนะครับ เฮ้ย ถ้าปล่อยอีกก็บุ้มยี่ละครับสเกลเซอร์เบิดล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดไปตัวเทียบแล้วปัตตานีตอนนี้ก็ เคอร์ติสโจนก็ไม่ปลื้มนะครับเป็นตัวสำรองนะครับตอนนี้ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับมีได้ลงอยู่แต่ได้ลงน้อยนะฮะ ถึงเวลาต้องเลือกแล้วหรือยังอนาคตของเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ลูกหม้อผู้เติบโตมาใต้ร่มเงาของแอนฟิลด์กำลังสั่นคลอนอย่างหนักนะครับหลังมีสัญญาณชัดว่าเขากำลังกลายเป็นส่วนเกินในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตท่ามกลางการจับจ้องจะทีมระดับท็อป ทั่วพรมแดนยุโรป มกราคมที่ผ่านไปกับข้อเสนอที่ยังค้างคา ช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับมีท็อตแนมสเปอร์และอินเตอร์มิลานขยับตัวอย่างหนักหวังกระชากตัวเคอร์ติสโจนไปร่วมทัพแม้ริชาร์ดฮิลนะครับจะสั่งวีโต้นั่นคือปฏิเสธทุกข้อเสนอเพื่อรักษาความสมดุลของทีมไว้ก่อน แต่สัญญาณล่าสุดระบุชัดนะครับว่ากำแพงเริ่มพังทลาย ปมสัญญาความภักดีที่กินไม่ได้ เหตุผลที่หลักๆนะครับที่ทำให้การพูดคุยสัญญาฉบับใหม่มาถึงทางตันคือช่องว่างขนาดมหึมาของตัวเลข The Gap โจนยังคงได้รับค่าเหนื่อยในเรทดาวรุ่งตัวสำรอง จากสัญญาปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสวนทางกับฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยนะครับ เมื่อมองไปที่สตาร์ดังอย่างโซบอสไลหรือแม็กอลิเตอร์ที่รับค่าเหนื่อยระดับเพดาน ทำให้โจนรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเคารพที่เหมาะสมเท่าไหร่ เดดไลน์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด หากซัมเมอร์นี้นะครับไม่มีการจรดปากกาลิเวอร์พูลจะเข้าสู่จุดอันตรายในทันทีนะครับและพวกเขาจะเลือกขายเคอร์ติส โจนเพื่อทำกำไร ดีกว่าเสียฮีโร่ท้องถิ่นไปแบบฟรีๆสัญญาณอันตรายจากข้างสนามสิ่งที่สะท้อนความจริงได้เจ็บปวดที่สุดนะครับไม่ใช่กระดาษสัญญาแต่คือนาทีในสนามในค่ำคืนที่สำคัญที่สุด สล็อตส่งข้อความถึงโจนอย่างเลือดเย็นผ่านการจัดทัพแม้จะเคยเป็นตัวหลักในเดือนธันวาคมแต่ในเกมตัดสินชะตาอย่าง เกมกับอาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีหรือแม้แต่ค่ำคืนในยุโรปกับเรอัลมาดริดเคอร์ติส โจนถูกหันชื่อไปนั่งเหงาที่ข้างสนามนี่คือคำยืนยันว่าเขาไม่ใช่ผู้เล่นตัวจริงของสล็อตอีกต่อไป บทสรุปสุดช็อกเมื่อผลลัพธ์ต้องมาก่อนสายเลือด การแยกทางที่แสนเศร้าอาจเกิดขึ้นในซัมเมอร์หน้านะครับเมื่อลิเวอร์พูลต้องการระดมทุน และโจนก็ต้องการพิสูจน์ศักดิ์ศรีมิดฟิลด์ระดับท็อป หนึ่ง รับเงินก้อนโตเพื่อสมทบทุนบิ๊ก โปรเจกต์แผงกลางใหม่ สอง โจนจะปลดล็อกตัวเองจากเงาผู้เล่นสำรองสู่บทบาทคีย์แมนในสโมสรอื่น สาม แฟนเตรียมใจรับชมการจากไปของสเกลเซอร์รายสุดท้ายที่อาจเหลือเพียงตำนาน ในโลกของฟุตบอลนะครับที่ขับเคลื่อนด้วยความสำเร็จบางครั้งความรัก ในสโมสรก็พ่ายแพ้ต่อแทคติกที่เย็นชาของกุนซือโจนกับสล็อตใครจะเป็นฝ่ายต้องยอมถอยนะฮะ อ่า ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนะครับอตอนนี้ดูแล้วถ้าหากซื้อกองกลางเข้ามาเพิ่มก็ยิ่งจะทำให้โอกาสเคอร์ติส โจนนั้นนะฮะย้ายมีสูงเลยนะครับ ที่แน่ๆนะครับสเปอร์เนี่ยน่าจะกลับมาอีกนะครับตลาดซัมเมอร์แล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับถ้าหากยื่นมา ในเรทราคาที่ลิเวอร์พูลนะครับพอใจนี่ก็อาจจะปล่อยนะครับถ้ายังอยู่ในยุคของอาร์เนอ สล็อตแต่ถ้าหมดยุคอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่เข้ามาทำทีม อาจจะเป็นชาบีอลองโซอะไรประมาณนี้เคอร์ติส โจนอาจจะแจ้งเกิดใหม่ก็เป็นไปได้นะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านของแอนฟิลด์วัตนะครับ ด่วนหงแดงไม่ต้องควักสักบาทเผยโฉมทายาทเบอร์หนึ่งคนใหม่ซุ่มระเบิดฟอร์มโหดปิดจุดอ่อนแบ็คขวาได้ทันที นับตั้งแต่สิ้นสุดยุคของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ช่องว่างขนาดใหญ่ในตำแหน่งแบ็คขวาคือปริศนาที่ยังไม่มีใครแก้ได้ในถิ่นแอนฟิลด์จนเกิดคำถามสำคัญว่าใครกันแน่นะครับที่คู่ควรกับตำแหน่งตัวจริงในระยะยาว โจทย์ที่ยังไร้คำตอบนะครับฟิมปงหรือแบสลีย์ แม้ขุมกำลังจะอยู่ในมือแต่อาร์เนอ สล็อตกำลังเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะมีฟิมปงถูกมองว่าเป็นปีกในคราบกองหลังซึ่งขัดกับสมดุลเกมรับที่สล็อตต้องการและมักมีอาการบาดเจ็บ ส่วนกันเนอร์แบดลีย์นะครับดาวรุ่งผู้แบกความหวังไว้สูงลิ่วแต่สภาพร่างกายกลับเปราะบางจนน่ากังวลเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทว่าล่าสุดนะครับแสงสว่างก็มีที่ปลายทางอุโมงค์จนได้ อาจไม่ได้มาจากการทุ่มเงินซื้อใครใหม่นะฮะแต่คืออัญมณีที่ลิเวอร์พูลส่งไปเจียระไนไว้ในสัญญายืมตัวนะครับ การจุติใหม่ของนิวโรเบอร์สัน ชื่อของลูก้าสตีเฟนสันนะครับในวัย ยี่สิบสอง ปีกำลังกลายเป็น Talk of the Town อดีตมิดฟิลด์ตัวกลั่นที่ลิเวอร์พูลกระชากตัวมาจากซันเดอร์แลนด์กำลังสร้างปรากฏการณ์กลายพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบกับดันดียูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ status นะครับระดับปีศาจตะบันไปแล้วเจ็ดประตูพร้อมกับแอสซิสต์ในลีกสกอตแลนด์พร้อมพกดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมกราคมติดตัวมาด้วย โดดเด่นทั้งการดวลตัวต่อตัวที่ดุดันและการเติมเกมรุกที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ดี เอ็น เอ ผู้ชนะเส้นทางของเขาถอดแบบมาจากแอนดรูโรเบอร์สัน ตำนานที่มีจุดเริ่มต้นจากดันดีเช่นกัน ที่สำคัญนะครับสตีเฟนสันคือแข้งดาวรุ่งที่เคยฝากความประทับใจไว้ให้กับสล็อตได้เห็นกับตาในช่วงปรีซีซั่นมาแล้วนะฮะ กลยุทธ์นะครับ win-win ของลิชันฮิล ท่ามกลางสงครามราคาในตลาดนักเตะการดันสตีเฟนสันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่คือการเดินเกมที่ชันฉลาดที่สุดของผู้อำนวยการกีฬาอย่างริชาร์ดฮิลเพราะนอกจากจะไม่ต้องควักงบประมาณมหาศาลสโมสรยังจะได้นักเตะเข้าใจระบบและพร้อมสู้เพื่อตราสโมสรอย่างแท้จริง จบซีซั่นนี้นะครับแฟนบอลหงแดงอาจต้องเตรียมล้างตารอทายาทแบ็คขวาขึ้นใหม่ที่รอคอยอาจไม่ต้องมองหาที่ไหนไกล เพราะเขาคนนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาฉายแสงและยึดสัมปทานฝั่งขวาที่แอนฟิลด์นะโอ้โห ก็ต้องบอกว่า ตอนนี้มามาตอนนี้เลยได้ไหม <laughs> เพราะแบ็คขวานะครับขาดอยู่นะฮะ ก็อย่างว่าแหละนะฮะ สตีเฟนสันเนี่ย ตอนช่วง pre-season มีโอกาสได้โชว์ฝีเท้าให้สล็อตได้เห็นนะครับแต่สอบไม่ผ่านนะครับก็เลยต้องโดนปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับดันดียูไนเต็ดนะครับอ่า เป็นไปได้อยากให้มาตอนนี้เลยนะครับเพราะแบดลี่ก็เจ็บปิดเทอมยาวฟิมปงก็เจ็บออดออดแอดแอดนะครับตอนนี้แบ็คขวาเนี่ยก็เหลือ โจโกเมสที่เล่นได้นะครับโซโบสไลน์นะครับเอนโดก็เพิ่งเจ็บไปล่าสุดนะครับอ่า ต้องติดตามว่าจะแก้ยังไงนะครับผมว่านัดหน้าเนี่ยน่าจะเป็นโจโกเมสนะครับลงเล่นนะครับ เป็นแบ็คขวานะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันดีกว่านะครับเป็นสื่อจากทางด้านทีมท็อกนะครับอันนี้ก็เป็น ตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะฮะ หงแดงเปิดโหมดล่าจอมทุ่ม ยี่สิบหก ล้านปอนด์กระชากคราสเวลล์คืนถิ่นอังกฤษเขย่า แผงยกเครื่องแนวรับปี สองพันหก นะครับอ่าเทนกำลังมานะครับเทนทุ่มไก่กำลังมาแอนฟิลด์เตรียมขยับตัวครั้งใหญ่นะครับเมื่อลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกตัวเป็นข่าวเตรียมเปิดดีลสุดเซอร์ไพรส์ล็อกเป้าชาลีแคสเวลล์ประกาศหลังฟอร์มฮอตจากตูรูทกลับมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งด้วยค่าตัวสุดงามในช่วงซัมเมอร์นี้ ทุ่มแหลกเพื่อแก้วิกฤต จาก สามจุดแปด ล้านสู่ดีล ยี่สิบหก ล้าน กลุ่มทุน เอฟ เอส จี นะฮะพร้อมอนุมัติงบประมาณก้อนโตกว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์หรือราว สามสิบ ล้านยูโร เพื่อปิดดีลเซ็นเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่พุ่งสูงขึ้นหลายเท่าตัวนับตั้งแต่เขาอำลาลีดยูไนเต็ดไปสร้างชื่อในฝรั่งเศส นี่คือสัญญาณชัดเจนว่าหงแดงยอมรับ ในความผิดพลาดที่ปล่อยเพชรเม็ดงามนี้หลุดมือไปในอดีต ทำไมลิเวอร์พูลถึงต้อง go big ในตำแหน่งกองหลัง แม้จะมีดาวรุ่งอย่างเจมี่ชักเก้และจิโอวานนี่เลโอนี่อยู่ในมือนะครับแต่สถานการณ์ในรถแอนฟิลด์กำลังเข้าขั้นหัวเลี้ยวหัวต่อ เวอร์จิล ฟานไดค์ในวัย สามสิบสี่ ปี ต้องการคนมาช่วยแบกรับภาระ เอบรามากูนาเต้กับสัญญาปีสุดท้ายที่ยังไม่มีความชัดเจน ส่วนโจโกเมสกับสภาพร่างกายที่ยังคงฝากความหวังในระยะยาวได้ยาก ศึกล่าลายเซ็น ไม่ได้มีแค่หงส์ที่อยากจะได้ ด้วยผลงานสุดแกร่งนะครับลงสนาม ห้าสิบหก นัด ยิงไปถึง เจ็ด ประตูนะฮะในตำแหน่งกองหลังทำให้คลาสเวลกลายเป็น นักเตะเนื้อหอมที่สุดในยุโรปลิเวอร์พูล ต้องเปิดศึกกับทั้งสเปอร์นะฮะเชลซีเวสต์แฮมและยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีอย่างดอร์ทมุนด์ที่พร้อมปั่นหน้าชิงตัวไปร่วมทีม แผนสำรองระดับเอลิส หากดิวคลาสเวลพลาดนะครับลิเวอร์พูลก็ยังมีชื่อของมิกกี้ฟันเดอร์เฟนส์ของสเปอร์และอเล็กซานโดรบาสโตนีจากอินเตอร์ก็เป็นเป้าหมายลำดับถัดไป ที่พร้อมจะทุ่มเงินกระแทกตัวมาเช่นกันครับ ก็ต้องบอกว่า เป็น ดิวกองหลังนะครับอ่า จาก สามจุดแปด ล้านปอนด์นะครับตอนนี้ราคาขึ้นสู่ดิว ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะครับ อา อายุน้อยด้วยนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับใหญ่เลยนะครับและที่สำคัญทีเด็ดทุ่มไกลนะครับเป็น อีกทีเด็ดหนึ่งนะครับสำหรับตัว ทางด้านของ แคสเวลนะครับ เป็นดิวกองหลังนะครับอ่าตอนนี้กองหลังเราซื้อชักเก้นะครับมีโอกาสยืนจับคู่กับเลวนี่ในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็จะมีอาจารย์เวอร์จิลฟันไดนะครับคอยสอนนะครับส่วนโกนาเต้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะต่อหรือไม่ครับสัญญาเหลืออีกสี่เดือนเศษๆนะครับโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับมือน้อยๆของแฟนๆนะครับสามารถกดติดตามและกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีสองช่องนะ ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลช่องหลักนะครับและอีกช่องหนึ่งก็คือ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับสโมสรของเรานะครับลิเวอร์พูลสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ